มาดูโจทย์หลักสูตรใหม่นะครับ หัวข้อนี้คือเรื่องตัวแปรสุ่ม นะ น้องๆที่อาจจะสอบใหม่นะครับ อาจจะเรียกว่าเด็กซิ่วเนี่ยอาจจะไม่เคยเรียนหัวข้อนี้นะครับผมอ่ะมาดูพร้อมกัน ซุ้มเกมจับฉลากนะครับในงานกาชาดมีฉลากหมายเลข 1-9 กำกับไว้ ใครจะเล่นเนี่ยต้องเสียเงินก่อน 90 บาท นะผู้เล่นจะต้องจ่ายเงิน 90 บาทก่อน เพื่อจับ ฉลาก 2 ใบพร้อมกัน นี่ นะครับถ้าผลคูณเป็นเลขคู่จะได้เงิน 180 แต่ถ้าผลคูณเป็นเลขคี่ จะไม่ได้เงินรางวัลใดๆถามว่าข้อสรุปใดถูกต้อง ขั้นแรกเนี่ยหนูต้องนิยามก่อนว่าจะให้ตัวแปรสุ่ม นะตั้งชื่อว่า x ละกันแทนอะไร นะครับบางคนถามพี่หนึ่งตัวแปรสุ่มคืออะไร นะ ตัวแปรสุ่ม นะพี่มักจะย่อเป็นตปส ตัวแปรสุ่ม หนูจะเอาแบบไหนล่ะ ถ้าจะเอาแบบนิยามหนังสือสวทเขาต้องบอกว่ามันคือฟังก์ชัน เห็นนะ พอพี่จั่วคำแรกน้องก็ไม่อยากเรียนละนะเพราะว่าอธิบายเป็นวิชาการจ๋าเลยนะครับถามว่าตัวแปรสุ่มคืออะไรคือฟังก์ชัน นะเขียนเป็นสัญลักษณ์มันซะเลย เอาให้โหดร้ายมากขึ้น จาก sample space ไปยังเซตของจำนวนจริง นะถ้าหนูไปเปิดหนังสือสสวทเนี่ย sample space เขาก็จะใช้คำว่าปริภูมิตัวอย่าง นะเหมือนถ้าหนูจะเอานิยามของคำว่าลำดับอะลำดับก็เป็นฟังก์ชันนะครับจากโดเมนที่เป็นเซตของจำนวนเต็มบวกอะไรแบบเนี้ย เห็นปะ คือตัวเนี้ย มันเป็นนิยามนะพี่บอกเลยว่าถูกต้อง 100% อ้างอิงได้นำไปใช้ได้ textbook ทั่วโลกเรียนเหมือนกันแต่ถ้าหนูเอาแบบความเข้าใจง่ายๆตัวแปรสุ่มก็คือตัวแปร ที่เราสนใจ หนูสนใจอะไรครับงานนี้ หนูสนใจผลตอบแทนที่จะได้รับนะครับให้ตัวแปรสุ่ม x แทนผลตอบแทน นะที่ได้จะได้รับจากการ เล่นเกมนี้นะครับมีหน่วยเป็นบาท เพราะฉะนั้นค่าที่เป็นไปได้ ค่าที่เป็น ไปได้ ของ ตัวแปรสุ่ม x คืออะไรบ้างช่วยพี่หนึ่งคิดสิ บางคนบอกก็บวก180ไงพี่ถ้าผลคูณเป็นเลขคู่กับ0นะ0คือถ้าผลคูณเป็นเลขคี่พี่ก็ไม่ได้ตังค์ เพราะค่าที่เป็นไปได้คือ180กับ0ผิดนะลูก หนูอย่าลืมก่อนเล่นเนี่ยหนูโดนไปแล้วเท่าไหร่ 90 บาทจ่ายก่อนลูกนะแปลว่าต่อให้หนู นะครับหยิบ2ใบและผลคูณเป็นเลขคู่เขาให้เงินหนูมา180นะแต่ผลตอบแทนต้องถือว่าแค่บวก90เพราะหนูจ่ายไปก่อนแล้ว90 บาท เข้าใจป่ะ หักลบกลบหนี้กันได้มา180แต่จ่ายไปก่อนแล้ว90 บาท อ้าวพี่ งั้นถ้าผมได้ผลคูณเป็นเลขคี่หนักเลยลูก นะไม่ใช่0นะลูกต้องเป็นลบ90เพราะหนูเสียตังก่อนเล่นครับ90 บาท เข้าใจป่ะนะครับตรงนี้นิดนึงปกติข้อตัวแปรสุ่มเนี่ย นิยมแทนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ แต่ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มนิยมแทนด้วยตัวพิมพ์เล็ก นะอันนี้ก็คือ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม โอเคนะครับ เขาถามว่า ในการเล่นเกมแต่ละครั้งข้อสรุปใดถูกต้องอันเนี้ย คำว่าในการเล่นเกมแต่ละครั้งเนี่ยคือหาเขากำลังสนใจ ค่าเฉลี่ย ในระยะยาว นะครับหรือก็คือค่าคาดหวังนั่นเอง บางคนใช้คำว่าค่าคาดหวังบางคนใช้คำว่าค่าคาดหมาย เอาที่สบายใจลูกภาษาอังกฤษเขาเรียก expected value นะครับบางทีย่อมหาลัยเขาย่อเป็นตัว ex นะแต่ในระดับชั้นม.ปลายย่อเป็นตัว mu นะบางคนโอ้โหพี่ ฟังถึงตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่เคยเรียนมาก่อนพลาดละ นะครับแปลว่าโรงเรียนไม่ได้สอนเพราะอย่าลืมว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อหลักสูตรใหม่ นะครับผมอ่ะเรามาดูก่อน จากสูตร mu เท่ากับ sigma x คูณ px บางคนบอกโหพี่แล้วก็ mu เท่ากับ sigma x ส่วน n นะอันนั้นมันเรียกค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะอันนี้มันเรื่องค่าคาดหมายนะครับสูตรคือ sigma x คูณ px อ่ะหนูมาดูก่อน ความน่าจะเป็นที่จะ อะไรดี บวก90 บาท เท่ากับเท่าไหร่ ก็ ne ส่วน ns นะ ns 9 เลือก 2 เพราะฉลากมี 9 ใบเลือกมา 2 ใบ ทันไหมครับ ne คืออะไร ne คือ ผลคูณเป็นเลขคู่ น้องครับธรรมชาติของการคูณเลขหนูต้องเข้าใจก่อนนะ คู่คูณคู่ เป็นคู่ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ คู่ คูณคี่ ก็เป็นคู่ จะมีแต่คี่คูณคี่ถึงจะเป็นคี่ ต้องเข้าใจธรรมชาติการคูณเลขก่อน การคูณเลขถ้ามีเลขคู่แฉลบมาตัวเดียว หนูจะคูณกัน100ตัวก็ได้ ขอมีเลขคู่แฉลบมาตัวเดียวผลลัพธ์เป็นเลขคู่เลย นะครับ เพราะเลขคู่มีกี่ตัว 2 4 6 8 นะครับ 4 ตัวเลือกมัน1ทันปะส่วนเลขคี่5ตัว ก็เลือกมัน1นะครับ เลือกคู่มาตัวหนึ่งเลือก เดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะเอางี้ นี่ เอานี้ก่อน NS เป็น 942 นะครับ เพราะฉะนั้น NE เนี่ยมันจะมี2กรณี คือกรณีแรก หนูได้คู่1ตัว คี่1ตัว กับกรณี2คือหนูสุ่มได้คู่2ตัวเลย นึกภาพออกปะ ขอกระดึบตรงนี้หน่อย คู่มี4เลือกมา1คี่มี5เลือกมา1หรือ หนูจะคู่4ตัวเลือกมา2เลยหารด้วย9 4 2นะนี่เลข5นะลูก4 c 1ได้4 4คูณ5ได้20 4 c 2คิดในใจก็ได้นะครับใครบอกหูเวอร์นะพี่4 c 2คิดในใจ นะลองไปดูข้อเก่าๆ พี่คิด NCR แบบไม่ต้องใช้ factorial ให้ดูไปหลายข้อแล้ว นะได้6 9 c 2 9 4 3 6นะครับ ก็ได้26ส่วน36ตัดทอนเหลือ13ส่วน18โอกาส ที่จะเสียตังค์ นะครับก็คือได้คี่ ผลคูณ2ใบเป็นเลขคี่ เลขคี่มี5ใบหนูต้องเลือกมา2ใบ ห้ามมีเลขคู่แฉลบมาเลย เพราะถ้าเลขคู่แฉลบมาตัวเดียวผลลัพธ์ออกเลขคู่ทันที ฐานปะ อันนี้อ่านว่า ความน่าจะเป็น ที่ ตัวแปรสุ่ม จะมีค่า เท่ากับลบ90นะพอแปลเป็นความหมายก็คือความน่าจะเป็นที่สุ่มหยิบ2ใบแล้วผลคูณเป็นเลขคี่ นะครับก็เป็น10ส่วน36ตัดทอนก็เหลือ5ส่วน18จบ นะแทนค่าเข้าสูตรค่าคาดหมายหรือค่าคาดหวัง x 90 ความน่าจะเป็นที่จะเกิด นะความน่าจะเป็นที่ได้ตังค์หรือได้ผลตอบแทน 90 เป็น 13 ส่วน 18 บวก ลบ 90 ความน่าจะเป็นที่จะเสียตังค์ 90 บาทเป็น 5 ส่วน 18 ดึงตัวร่วมออกลูก อ๋อตัดเลยก็ได้ 18 5 เป็น 90 18 5 เป็น 90 นะดึง 5 เป็นตัวร่วมออกเหลือ 13 ลบ 5 ทันปะ13 ลบ 5 ได้ 8 8 5 40 นี่ เพราะผลตอบแทนในระยะยาวยังกำไรนะบวกคือกำไร นะ40 บาทก็เลยตอบช้อยข้อ 2 เป็นยังไงครับพอได้ไหม ถ้าบางคนบอกไม่เคยเรียนเลยพี่เรื่องนี้นะเป็นเรื่องละ ที่โรงเรียนลืมสอนหรือเปล่าเพราะนี่เป็นหัวข้อหลักสูตรใหม่ พอได้นะครับตัวแปรสุ่มนะถ้าชื่อเต็มๆคือตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็น มีใครงงตรงไหนก็แคปไว้ดีๆนะลูกนะ นี่สูตร ค่าคาดหมายหรือค่าคาดหวัง นะความหมายของค่าคาดหมายค่าคาดหวังเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยในระยะยาว นึกภาพออกปะก็คือเกมเนี่ย หนูจ่ายเงินก่อนเล่นเนี่ยครั้งละ90 บาทแล้วเขาให้หนูสุ่มหยิบขึ้นมา2ใบ2ใบ2ใบ นะครับบางทีหนูอาจจะได้ตังค์90บางทีหนูอาจจะได้ตังค์ลบ90แต่โดยเฉลี่ยในระยะยาวแล้วนะครับจะถือว่าหนูได้กำไรครั้งละ40 บาท ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผู้เล่นได้เปรียบเจ้ามือนะ ประมาณนี้ นะครับอ่ะลอกให้เรียบร้อยข้อ21